สวัสดีครับ โดนPANTIPแบนเนื่องจากส่งข้อความซ้ำๆครับ ผมได้ทำการวางข้อมูลซ้ำๆอย่างนี้นะครับ คลิกเข้าไป ที่PANTIPครับ แล้วก็แสดงความคิดเห็นครับ ตรงด้านท้ายนี้นะครับ ผมก็ทำการวางข้อมูลลงไปครับ ผมก็เขียนว่าซ่อม MCU นะครับ ผมได้ทำคลิปซ่อม เครื่องซักผ้าพัดลมทีวี หมวดรักษาตัว มียาเจ็บคอ ยาแก้อาเจียนและอื่นๆ รวมถึงไมโครคอนโทรลเลอร์ไว้ ถึงวันนี้วันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2559 มีคลิปวีดีโอพันกว่าคลิป เพื่อแก้ปัญหาเครื่องเสียอย่างละเอียด สามารถซ่อมเองได้ครับ โดยเข้าไปที่ลิงค์นี้ 1. คลิกซ่อม หรือหมวดที่ต้องการดูที่บนเว็บ 2. คลิกสิ่งที่จะดู 3. คลิกวีดีโอก็จะมีวีดีโอให้ชมและมีข้อมูลให้อ่านครับ คลิกติดตามชอบเพื่อเป็นสถิติได้รับข้อมูลครับ ผมได้ทำการวางอย่างนี้วันหนึ่งประมาณ 4 ชั่วโมง วางไปทั้งหมด 6 วันครับ พอวันที่ 6 ก็โดนPANTIPแบนแล้วก็ลบข้อมูลที่ผมวางไว้ทั้งหมด 6 วันนี้ผมวางไปได้ประมาณพันกว่าแผ่นครับพันฝ่าแผ่นพันขึ้นนะครับ วางวันละประมาณ 4 ชั่วโมง เพื่อไปบอกว่าผมมีเว็บที่สอนซ่อมเพื่อกระจายข่าวออกไปครับ เป็นข้อความที่ซ้ำเดิมเหมือนกันทั้งหมด พอวันที่ 6 ก็โดนPANTIPลบทิ้งทั้งหมดแล้วก็ส่งข้อความนี้มาครับ ก็หมายความว่าแบนทิ้งเรียบร้อยครับ ก็ไม่สามารถที่จะไปตอบคำถามในPANTIPได้อีกต่อไปครับอันนี้ก็เป็นการกระทำที่ก่อกวนครับ เพราะว่าเราเป็นข้อมูลซ้ำๆแล้วก็ไปเหมือนก่อกวน ก็จริงๆก็ไม่ได้ก่อกวน เพียงแต่อยากจะบอกไปนะครับว่าผมได้ทำไว้ แต่ทางPANTIPเขามองเห็นว่าเป็นเรื่องการค้าไปครับ ก็ต้องโดนแบนทิ้งไป ในตอนแรกที่ผมทำไปนะครับ ก็คิดว่าไม่ผิด แต่หลังจากโดนแบนแล้วก็มานั่งคิดอีกทีหนึ่ง สิ่งที่ผมทำลงไปนั้นก็เป็นความผิดจริงๆครับ ต้องขออภัยทางPANTIPไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับตอนนี้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ